กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านวารีสวัสดิ์ ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับผม บั้งที่ 1 จ.เจริญสุขนะครับผม เป็นบั้งไฟที่เก่งมากๆ เลยนะครับ พ.ศ. นี้นะครับ แต่ว่ามื้อไฟล่าสุดนี่พลาดท่าเสียทีนะครับ แต่ว่ามื้ออื่น สำหรับมื้ออื่นลุงหลอดว่าน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับ ลุงหลอดมอบให้เป็นหมัดเด็ดเลยทีเดียวนะครับผม จ.เจริญสุขครับ เหลือแต่หมานครับ ขึ้นได้มองเลข 400 เลยครับ บั้งที่ 2 ส.แทรกเตอร์นะครับผม ส.แทรกเตอร์ก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับผม บั้งไฟหมานผ่านตลอดนะครับ ผ่านได้เรื่อยๆ นะครับ แพ้ก็มีอยู่แต่ว่าส่วนมากผ่านนะครับ เป็นบั้งไฟเก่งครับ หมัดเดาลุงหลอดนะครับ เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวกับไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ บั้งที่ 3 ทองภักดีนะครับ ทองภักดีก็ลุ่มๆ ดอนๆ บ่ยังเชียร์เป็นจริงจังนะครับ แล้วก็ดงบังยุคใหม่ก็เป็นลุ่มๆ ดอนๆ คือกันนะครับผม บั้งที่ 5 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายก็ยังลุ่มๆ ดอนๆ แต่ว่าลุงหลอดว่าอาจารย์ช่างเพิ่นเก่ง มื้ออื่นน่าสิแก้ได้นะครับผม รอลุ้นเลยนะครับมื้ออื่น บั้งที่ 6 อรไทยเบิกฟ้า 1 นะครับ แสดงว่ามาสองบั้งครับ เพราะว่าบั้งที่ 1 มาก่อนแล้ว บั้งที่ 7 เทพเวลานะครับ ลำดับที่ 7 เทพเวลา ลำดับที่ 8 อรไทยเบิกฟ้า 2 นะครับผม ลำดับที่ 9 สืบเอาเอง ลำดับที่ 10 สืบเอาเอง เอาเองนะครับผม 11 ฮอด 14 สืบเอาเองทั้งนั้นนะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้านะครับ ชุดใหญ่มากๆ เลยนะครับผม ประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ไผสิเป็นไผมื้ออื่นฮู้กันเลยนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นความชอบส่วนตัว บ่เกี่ยวกับบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มื้อนี้กะลุงหลอดกะบ่ได้ไปหาอ้ายกะทินะครับ มื้ออื่นกะบ่แน่ใจคือกันว่าสิได้ออกไปไสบ่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามื้ออื่นลุงหลอดติดภารกิจขายลอตเตอรี่นะครับผม มื้อหวยออกพอดีนะครับผม ผู้ใดเห็นลุงหลอดอยู่สนามบั้งไฟแล้วกะขายลอตเตอรี่กะรบกวนซอยอุดหนุนลุงหลอดนำแหน่เด้อครับนะครับ สิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหลอด FC นำนะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจลุงหลอด FC นะครับผม แล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะครับ ชื่อเล่นเข้าโรงเรียนเลยนะครับ จิตรกรลี้ลับนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจ ไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ